สวย
วันมอวันมอวันมอ อยู่กลาง
ช็อต
ช็อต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 
อะระวังลงอันเดอร์ เออไม่ก็ช็อต
นี่ไง
A main
อ้าวสัตว์
flash มา smoke smoke set smoke
นี่นะ
เอ้ยมิดเงียบ
โซกสเม็ด
น่าจะเอเมหมดเลย
A main โซกสเม็ด ลันแล้วนะพูดนะพูดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่นี่มันเซ็ตเป็นนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยพาเลทพาเลท
พาเลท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 
แซนด์วิชตัวหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่างซอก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 
โอ้โหเจ็บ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  เหลือตัวเดียว
พาเลทตายยัง
พาเลทปะวะ
ไม่เดี๋ยวตายแล้วกูยิงตายไปตัวนะแต่ไม่รู้มีอีกตัวปะ
น่าจะใช่ละ
AFK เปล่า AFK เปล่า
เอ้ยเอ้ยมา mid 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 มา สวย
เฮ้ยเงียบเงียบว่ะ
มีหัวด้วยเหรอฮิฮิ ยืนไว้บอมดรอปเอ
ไม่มีใครครับ
พาเลทไม่ได้ดูนะ ลองพาเลทลองพาเลท
ดูอยู่
ดูมิดให้ก่อน
ลองพาเลทกับมิด มีคนลองมิดใช่
มี
พาเลท
เฮ้ยมันจะ smoke มาน่าจะ A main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 
โอ้ยตาย
โอ้โห
นี้
แวนตัว
เออ
แล้วก็ market ทัดมีคิด
มีคิดมีคิด อุ้ย
ทัน
เอ้ยทันปะทัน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 มันไม่พูดมันไม่พูดไม่พูดทัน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 
ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์ยิงช็อตปาฏิหาริย์ได้ไม่ให้กูหน่อยวะ
เหี้ย
เจ็บอยู่
back site ตัวหนึ่ง
อยู่นะ รถเหรอ
back site back site
เฮ้ยโอ้โห แล้วกูคลิกไม่โดน
รถตัวหนึ่ง back site ตัวหนึ่ง
ขาเจ็บขาเจ็บ
เจ็บแม่เปิดเฮียด้วย
อีกตัวหนึ่งอุ้ย
เฮีย
ฟรี
เปิดเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไฟ
มันสาดรอเลย
ฟรีไฟรอเป็นชั่วโมงเลยไอ้สัตว์ อยู่อยู่
เวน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 
แวนแวนอ๋อ ผม drop อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีเกิล
เออเฮียนัดเดียวหัวแตก
เอ้ยช็อตตั้งเมื่อกี้ กูเห็นแวบๆ
เดินออกไป
วิ่งไปเอเหรอ
เออ
ท่านเหรอ
แน่แน่แน่
นึกว่าจะวิ่งไปเอถ้ามันเมื่อกี้มันวิ่งออกช็อตก็ทันอยู่นะ20 กว่าวิ
นี่
โอเค
ยิงหำ
ไอเกมพื้น
เสียงบีเสียงบีบีเข้าบีเข้า เทียบเลย
ตัว
โอ้โหกูไม่น่าวัดแม่งเลย ไอสัตว์เอ้ย เจ็บตัวนึง
นี่ก็ตายครับ
ข้างบนตัวหนึ่งอพาร์ตเมนต์ตัวหนึ่ง สวย
เหี้ย
โอ้ในซ้ายในซ้าย
มาต้องดันแล้ววะมาต้องดันแล้ววะ
อินไซด์วัน อินไซด์ตัวหนึ่งโล
ซ้าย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  ช็อตช็อต
ซ้ายก็ช็อตแก้ก็ได้
ตัวท้ายช็อตแก้ได้แก้ได้แก้ได้มุดแก้ได้เออ
แก้
สวย จุ๊
เอ เอเค
นี่มันมีเวลามันไม่วางกลาง site ไปเลยวะ ปาระเบิดออกไปอะนะ แล้วมึงเอากูอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยสกอร์เปียมีเอ็มไฮไบโอเน็ตไอ้เหี้ยอยากได้ว่ะ
โอ้ยดิ้งไปตัวหนึ่ง
หัวดิ้งหัวดิ้งหลัง site ตายตายตายสวย
อ้าว
หลัง site ตัวหลัง site ตายหลัง site ตาย ตัวเดียวละเอาตายหมดเคลียร์เคลียร์
ตาย
ป้า
ตัวหนึ่งโล
โอ้ยโอ้โหไอ้ซ่าสองกระบอกจะปล่อยกูตาย
เพื่อนมาโยนปืนนะอ๋อเหี้ยเพื่อนโยนปืนไปไม่มีปืนใช้
พาเลท
โอ้ไว้ใจผิดคน อาจจะ under นะ
เฮ้ยหลังกล่อง
อ๋อ
ตาย
เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้ไซบี
เออ mid ตัวอ่ะตาย jungle ตาย เหมือน A เคลียร์เลยว่ะ
เอ้ยมันวิ่งไป market วิ่งไป market แล้ววิ่งไป market แล้ว B เคลียร์ B เคลียร์
A ก็เคลียร์เฮ้ย CT ตัวหนึ่ง
ก็เพื่อนฟังเสียงเพื่อน
เฮ้ย connect อยู่กลาง
ครับ
ช็อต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 
อะระวังลง under เออไม่ก็ short
นี่ไง
ขึ้นมาตัด
A ดัน A ดัน A ดันมา
บูทขึ้นมาบูทขึ้นมา
อ่ากูไป เฮ้ย short กูตกเลยไอ้เฮีย กู window ให้
มีปืนปะ
มี
ห้าหนึ่งเอาเรื่องแกวะ
กูเดินไปเขาก็มีปืนนี่หว่า
อ้าว connect มาแล้ว
ช็อตตัวหนึ่งช็อตตัวหนึ่ง
เป็นไงระยะ
โลโลโล กลัวโลเลยไอ้เฮียพ่อไงเฮีย
5-1 คนตี
ไม่มีเหมือนกัน ต้องวางนะเวลาหมด
โอ้โห แม่งยังอยู่บนพาเลทเลยสัสไม่ได้เช็คว่ะโทษ
วางไม่ได้เลยเพื่อน short short อ๋อไม่ใช่ short ด้วยโดน
เฮีย
connect ยิง
กูโดนคนเด็กยิง
โอ้โหย ทำไมกูสู้ไอ้เฮี้ยนี่ไม่ได้เลยวะสู้ไอ้คนนี้ไม่ได้เลยวะ
ช็อตตัวหนึ่ง
สวย
สวย มีช็อตนะ
นี่ connect หรือ window อะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เหี้ยนี่อีกแหละ
โดนแฟดก่อนไอ้ที่มันแฟดดีจังวะ
มีหน้าสองตัว เหี้ย
ตายตายช็อตตาย
บีตัว
ตัวในบีตัวท้ายล่าตัวเหลือ
บีตัวหนึ่งบีตัวหนึ่ง
ไปตัวท้ายบี
ตัวท้ายวาง
ได้บี
ตัวท้ายบี
เอวางเอเลยวางเอ
บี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  ตัว
ดูมาร์เก็ต
โอ้ยเฮียงอยิงโง่
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
ลงมาเลย
วินโดว์ตัวหนึ่ง
เพื่อนเขาไม่คิดจะพูดหน่อยเหรอว่าแบบว่ามันซ่อนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
วางวะ โอ้โห
โอพีโอพีมา
ซ้าย เอามันตายไปแล้วนะ
อะไรไม่เอาโป๊ะมา ไม่เชี่ยแล้วกูยิง
เหลือตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวแล้วช็อตอ่ะ
เข้าบีเข้าเอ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 
ไม่วาง เอาแล้วมันเปิดโปรละ ไอ้เหี้ย
บ้านมันบ้านมัน
ไอ้เหี้ย ติดสโมกมันยิงดีเกิลทะลุกูตรงกลาง